ลงมาเรียบร้อยก็บ่ได้ลงมาลงมา
ว้าขอขับเปลี่ยนเลยนี่ปิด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 ฝุ่นฝุ่น
เดี๋ยวถ่ายรูปโปรไฟล์กันที่ล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเว้ย เดี๋ยว หันหน้านี่หันหน้านี่ล่ะ หันหน้ามาเนี่ย เออเอา
ปิดประตูที่ล่ะ
นี่ล่ะ
เอาวาสนาครับล่องรถ บาวเอวันจักมือนะครับเนาะบาวเบียร์นะครับ สีซ้ำรถป้ายแดงครับไม่เคยขับรถไม่รถแห้งเขานำครับ อู้ อีโพ ความรู้สึกก็คือว่าซ้ำรถอยู่ในเหวเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับคือเมียไผเมียมันครับสิ้นไผสิ้นมัน โอ้รถ8-9 แสนคือนิ่มนะครับพี่น้องเอ้ย200เนาะวาสนาเฮา ไอ้พูดนะ พอพญาใหญ่เพิ่นถ่ายคลิปก่อน อันนี้มารีวิวในห้องเก๋งทีนึงครับเป็นยังไงครับ ลองใส่เครื่องมือพิเศษในการถ่ายคลิปมึง อู้มือมันยาวก็ยังแม่นาคเลยครับ เฮาสัมผัสกับ60มาครับมันสิอู้คนละเรื่องนะครับ120ก็ว่าคักแล้วก็มาเจอตัวนี้จังกลัวครับ ซ้ำนี่นะครับ80 บาทไปแล้ว โอ้มันก็สบายเบิดปีเลยครับนี่โอ้ เพิ่งสัมผัสได้ว่าการมี200มัน รู้สึกว่าเจ้าของนี่ยิ่งใหญ่แห้งครับเนี่ย แบบว่ามือก็ใหญ่มือก็ยาวนำ มันก็ โอเคอยู่ครับเบิ่งแล้ว ก็เพราะแต่เขาอยากมี200นะครับการล่วงลึกการดัน มันก็ไปแบบชิวๆง่ายๆเลยครับ เบิ่งติล่ะมันนี่ระบบไฟฟ้าเต็มนำเนาะ เบิ่งครับ คือยังความรู้สึกว่าเขาขับรถอยู่ในเมืองเลยครับ อันนี้เซเบียซับ control ไหนนะครับเพราะว่าผมบ่ถนัด control โคมัตสุเขา ผมถนัดแต่ control แคท สวิงซ้ายขวาครับเซเบียเขาถนัดหน้าหลังครับ ให้แกถ่ายคลิปทีนึงครับ อยากไปถ่ายไกลๆอยู่ครับแต่ว่าก็โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะ โควิดระบาด อู้มือมันใหญ่แห้งเลย เอาล้นๆนี่ก็บ่ยั่งแนวแล้วครับซีตักนี่ บ่มีอาการเลยครับ กะหายังแบบนี้บ่มีนะครับยืนหลังเสือเนาะ เป็นการขุดที่ง่ายที่สุดครับแบบนี้ เบิ่งเบิด ความรู้สึกว่าซ้ำมือแม่นาคพระโขนงเลยครับ นี่ มื้อนี้ก็ ฟาดไป ก่อนเที่ยงนะครับจาก ประมาณ3 โมงกว่านะเกือบ4 โมงเช้าแล้วครับไปหาบ่ายโมงก็ได้140เที่ยวครับ200นี่เฮ็ดเล่นๆก็ได้ครับ200เที่ยวเด้ ซีเบียจนได้พักได้มาลงงานตอนเกือบบ่าย 3นี่ครับ เพราะว่ายังงูบ่ <laughs> อัน ถ้ามันได้หลายโพดมันคนจ้างเขาตกใจเลยครับ มันบ่แม่นแนวดีเด้ แต่มือหนึงเขาตักได้หลายๆเที่ยว คนจ้างเขาก็ตื่นเฮือนครับ เขาบ่กล้านี่เฮา อู้สูคือสิเอาเงินกูง่ายแท้200-300นี่ มันก็สิมาอีรอบนี้ครับ เงิน 2-3 หมื่นเอา เที่ยวละ200จังซี่เนาะ100เที่ยวก็ฟาดไป 20,000แล้ว บ่ธรรมดาเด้ครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อ มันบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดได้เฮ็ดเอาเด้ครับเฮาต้องเบิ่งจังหวะเบิ่งคนจ้างเบิ่งคนนี่ บางทีเขาก็ว่าโอ้เงิน 30,000นี่ มึงเอาบ่ถึงมื้อก็ได้เนาะนี่ มันสิมีปัญหาตอนการจ่ายเนาะจ่ายเงิน การต่อรองเขาจังซี่มันก็สิยากตอนนั้นแหละ ผู้ลดให้แหน่หากินง่ายๆนึงเงินส่ำนี้นึงว่าซั่น มันก็ต้องมีเทคนิคครับ บางคนเขาก็นับเป็นมื้อเป็นหยังเอาอันนี้ก็เลยบ่ได้ซีเรียสครับเฮ็ดแบบบ่ต้องฟ้าวไปเรื่อยๆ โอ้ยวาสนาเนาะนะครับรถใหม่นี่ สภาพดีนิ่มครับระบบ control ยังนิ่มหมดทุกอย่างเลยครับ แล้วมันก็ขับง่ายนะครับแนวจังซี่เนาะ พูดให้ผู้บ่าวเพิ่นถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นว่าช่องเพิ่นบ่ขึ้น คนเฮามันบ่มีเมืองพ่อคือว่าล่ะครับ ขุดดินมือนึงได้บ่แม่นน้อยๆก็บ่จักพ่อครับ ได้มื้อละ100 200ครับถ่ายคลิป อันนี้ก็เฮ็ดกันไปครับ หลายคนนะครับบ่มักขับแมกโครเพราะว่า มันบ่เห็นหยังไงครับ มันบ่เห็นเดือนเห็นตะเวนเห็นหยังหมุนอยู่จังซี่แหละครับก็คือมุมมองไทยเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ มันบ่ได้เห็นหยัง จักเขาสิตื่นเต้นจักเขาพ้อผู้สาวเขาใส่แต่ไล่ผู้สาวบีบแซวผู้สาวอยู่เจ้าของหยังบีบไล่แต่รถดับแต่ละมือนี่ จอดลงมาเหี่ยวเขาก็แนมหน้าครับเขาถ่า นี่ครับ การอยากไวที่สุดก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับ ต้องขึ้นหลังเสืออย่างเดียวครับ เกรงอยู่ครับบ่เคยขับรถเขา บ่เคยมีครับ หลายคนนะครับขับได้ครับแต่ว่าขับให้เก่งขับให้เซียน เฮ็ดให้มันคือเขาเฮ็ดมันเฮ็ดยากเลยครับ มือมันต้อง ระบบมันต้องสัมผัสกันทุกอย่างครับประสบการณ์ การแม่งการกะระยะโอ้หลายอย่างครับ ให้ผมขุดหนึ่งก็พอขุดได้ครับแต่ว่าให้เฮ็ดสาเป็นหน่วยคือสิบ่เลียอยู่ครับ ก็ว่าง่ายขุดหลุมขี้นั่นแหละ ก็เกรงครับเกรงครับบ่เคยขับ200ครับ นี่ครับกะ เบิ่งเนาะ ไปโทรมาเนาะ การมี200ก็หลายคนก็ว่า ห่วงเรื่องหยังครับเรื่องการเคลื่อนย้ายการขนการบรรทุก แต่ว่าอุปสรรคมันก็มีตอนเคลื่อนย้ายแค่นั้นแหละครับตอนย้ายรถครับ แต่ว่าบางคนก็หัวยาวเนาะก็เบิ่ง หัวยาวดีพอดีพ่อโบกี้เดิมๆเขาก็ยังกล้าย้าย320แคทจังซี่ หลายคนก็ห่วงเรื่องน้ำหนักครับเรื่องน้ำหนัก เรื่องการบรรทุกเพราะว่า ย่านไปบ่รอดในก็ นี่แหละครับบ้านเฮาเมืองเฮาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี ข้อยกเว้น ข้อยนยวนครับหรือว่าการหลบหลีกครับ ก็ต้องเฮ็ดประมาณนั้นครับ แต่ก็ยอมรับว่าเสี่ยเบียร์ใหญ่ลำบากครับ ทางส่ำใดส่ำหนึ่งก็เข้าบ่ได้ครับขึ้นเทรลเลอร์บ่ได้ครับ ก็ต้องย่างลัดทุ่งนา สมัยนี้ก็ย่างยากขึ้นครับ กันบ่ถือกันบ่อิหยังกันส่ำใดส่ำหนึ่งเขาบ่ให้เหยียบนากันครับ แต่ว่างานมันก็คือว่าครับงานมันออกไวอีหลีครับสำหรับ200เนาะ ปุงกี้มันใหญ่เนาะ 3-4 ตักนี่ไปอาดลาดล่ะถ้าเป็น120ก็8ตัก9ตักครับ ถ้าเป็น60ผมก็15ตักพุ่นแหละครับหมุนจนว่าวิ่นครับ แล้วก็ ให้คำนวณน้ำมันง่ายๆครับ เอาสมมุติว่า เขาหมุนแค่4ตักครับเที่ยวนึงเนาะเขาหมุนแค่4ตัก คันเทียบกับ120 120ก็ประมาณ9ตักถึง8-9ตักครับ แต่บางคนก็บอกว่า60มันประหยัดกว่า ลองคำนวณเบิ่งดีๆครับ เที่ยวหนึ่งงานไผออกกว่าประหยัดกว่า งานใดกว่า200ก็อาจจะ 2,000 กว่าเพราะว่าเนื่องจากตัวที่มันใหญ่ครับ แล้วก็เป็นเครื่อง6สูบจังซี่ แต่ว่าคันคำนวณไปแล้วครับ เบิ่งดิครับงานเขาออกไป200กว่าเที่ยวแล้วมื้อนี้บ่ทันได้ค่ำอยู่ครับตอนนี้ก็ประมาณจัก เกือบๆ5 โมงแลงแล้วครับเขาออกไป200กว่าเที่ยวแล้ว ถ้า120ก็สิดิ้นตายครับตกลงงานแต่เช้าจักหน่อยอันนี้เฮ็ดเล่นๆครับ ขุดแหน่บ่ขุดแหน่ ก็ครั้งแรกครับที่ได้ขับรถเขาครับเพราะว่า ซีเบียนี่จะเป็นคนถนอมรถแล้วก็หวงรถแฮงครับเพราะว่าส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่ได้บายรถเขาเด้ครับนี่ อันนี้ มันมา YouTube ซื่อๆครับก็เลยได้ขับรถมันครับมันก็เบื่อหน่ายครับ เพราะว่า ให้เบิ่งสภาพครับนั่งอยู่แต่เทิงรถเบิดมื้อปวดขี้ปวดเยี่ยวก็แทบจะบ่มีเวลาเพราะว่า รถนี่รถมาจอมาเร่งตลอดเลยครับ เป็นผมผมก็เบื่อครับ บ่ได้ไปไสมาไสแหม แต่ว่าก็สิคิดให้ง่ายเนาะ80 บาท80 บาทครึ่งนาที80 บาทจังซี้มันก็สำบายใจครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดไปนำนับเงินไปนำครับมันก็สิสำบายใจอุ่นใจครับ คันคิดส่ำนี้มันก็ม่วนครับแล้วก็ เขาก็เก่งนำล่ะเนาะ ผมขับนี่มันก็เก่งครับเพราะว่า บ่เคยขับรถเขาจักเที่ยครับ ขับก็พอขับได้ครับบ่แม่นว่าสิขับเก่งอิหยังมากมายครับ ตามสไตล์ นี่แหละครับเว้าเขามันเว้าง่ายครับพอไปเฮ็ดเองนี่ มันบ่ได้เป็นคือเฮาวาดฝันไว้เลยเด้ จั่งซั้นจั่งซี้เด้บางทีผู้สั่งเนี่ย บางทีคนสั่งเขาแล้วเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นนี่ คนปฏิบัติตามมันบ่ค่อย เชื่อตัว มันบ่ค่อยอยากเฮ็ดตามมันบ่ค่อยฟัง สมมุติว่าหาเขาถามนี่เก่งส่ำใดมาบอกหมู่นาน ข้อดีของมือยาวหลายมันก็จกจ่อๆบ่ดีครับ นี่ มันจกจ่อๆยากครับ อันนี้ฟาดไป10กว่าเที่ยวแล้วครับ สิ20เที่ยวแล้วครับบ่ทันได้ขยับรถอยู่มือมันยาวหลาย ไปซ้ายไปขวาได้เบิดครับ พากันจวงๆไปเดี๋ยวให้เสียเบียร์มาแต่งฟังแต่งอันนี้ขอบเอา เฮ็ดบ่ยากครับ200นี่ต้องตีนงนุนให้รอให้มันได้เลยครับ บ่ซั้นมันกระดุกครับยาก ขนาดถอยมาไกลปานนี้ มือมันยังถึงสบายสบายเลยครับ มุมมองกะ โอ้ คือยัง อยู่เทิงที่สูงนี่ครับ <coughs> ถามน้องชายป้าเราเนาะ ว่าเจ้ามีรถดำมาเป็น10ปีเจ้าคิดอยากได้แมกโครบ่ เพิ่นก็บอกว่าบ่ อยากได้ เพราะว่าเขาสัมผัสหน้างานมาครับ เป็นหยังคือบ่อยากได้ครับ เจ้าอย่าว่าคนมีแมกโครมันม่วนนะครับมันบ่ได้ม่วนคือเขาคิดไว้เด้ครับ เจ้านับเงินคือเขามันม่วนนะครับแต่ว่า กลัวเขาสิอยู่ได้กลัวเขาสิมีได้กลัวเขาสิหางานได้ครับ เขาต้องไปลำลีลำไล่เว้านำคนนั้นคนนี้ครับบางที่เฮ็ดไปได้หลายๆโอ้เงินคือหลายแท้ให้เซ็นแหน่ มันขี้คร้านที่สุดตอนไปเก็บเงินเนี่ยครับไอ้นี่เจ๊ใหญ่ก็ไปตะเวนเก็บเงินเนี่ยครับนี่ แม่เสียเบียร์นี่ไปเก็บเงินครับ อู้เงินบ่แม่นน้อยๆจักสิไปเอานำผู้ใดเนี่ยจักเทดินให้ผู้ใดเนี่ย ผู้ละเที่ยวสองเที่ยวเขาก็ต้องจำครับ บางทีก็จนว่า ผู้เขาซื้อน่ะเขาจำเขา มาจ่ายเขาเอามาให้ บางคนก็มึนตีกินก็บ่มาจ่ายก็มีครับ มันก็สิเข้าประมาณนี้อีรอบนี้ เพิ่นบอกว่ามีได้เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นเบื่อ แล้วก็เพิ่นก็ย้านเพิ่นว่า ในมุมมองเพิ่นเนาะนี่เจ้าของรถดำคันนี้ครับนั่งคุยกับเพิ่นครับ บ่อยากได้ครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีส่ำนี้พอแล้ว คันเอามาใหม่ ก็ติดหนี้เพิ่มครับขายคันนี้ก็สิได้400,000 500,000ซื้อมาใหม่ก็ค่าเที่ยวส่ำกันครับคันนี้ขี้ร้าย แต่ว่ามันก็เฮ็ดงานได้ดีครับมันแค่สภาพมันบ่งามครับมันอวดโชว์ไผบ่ได้ครับ เพิ่นก็บอกจั่งซี้ครับเพิ่นบ่เอาครับ เพิ่นว่าอีก 2-3 ปีไปหน้าสิไปแล่นไสล่ะรถหลายขึ้นคุมื้อครับ ผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็ซื้อ เพิ่นก็มาโทษผมเป็นนำหมู่มึงล่ะไปหาถ่าย YouTube เพิ่นว่ามาเฮ็ดให้คนอยากได้ มาหาตั๋วเขาเพิ่นว่า ถาม FC บางคนว่าถามกันเล่นๆถามแบบคนบ่ฮู้เด้อให้ถามแหน่ ก็บอกว่า คิดว่า รถดำคันหนึ่งนี่เฮาลงทุนไปเป็นล้านสมมุติว่าคันละ 8-9 แสนถึงล้านก็รวมดอกก็ตกไปล้านกว่าแม่นบ่ มันต้องได้เงินประมาณมื้อละเท่าใดอันนี้น้องเพิ่นก็ตอบแบบบ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็บอกว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมื้อละ 5-6 พันว่า <laughs> อันนี้ผัวเพิ่นหัวเราะเลยผัวเพิ่นว่าปาดเพิ่นว่า <laughs> มื้อละ 5-6 พันมันสิบ่รวยบ่ว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยเว้าให้ฟังเนาะปาดเสียเงินแสนเงินล้านมาแลกเงินร้อยเงินพันนี่นะเพิ่นว่า นี่แหละครับความคิดผู้หญิงเนาะ เว้าไปเว้ามาปาดเพิ่นว่าผัวเพิ่นสิซื้อล้อซื้อรถดำตัวนี้เพิ่นว่า พาขายเลขแล้วบ่มักอีก บางทีก็นั่นแหละครับ สิ่งที่เฮาอยากได้หรือว่าสิ่งที่เฮาคิดว่ามันดีเฮาวาดฝันว่า เฮาบ่ได้สัมผัสกับมันนะเฮาก็คิดว่ามันดีมันคือมันได้หลาย ก็คือหมู่ขายเลขนะครับบางคนคิดว่า เห็นเขาขายได้หลายก็ของก็เลยไปขายนำเขา ดวงคนวาสนาคนมันบ่คือกันครับหลักการบริหารการจัดการของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ บางคนก็คิดว่าเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้มันดีอยู่แล้ว หรือมีอาชีพนี่ก็เอาง่ายๆว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างครับคนซุมื้อนี้ส่วนมากสิเขาอีหลอมนั่นครับ ก็บ่รู้ ว่ามีมันสิดีหรือบ่ดีมันสิไปสู่ใด มันสิ ผ่านหรือบ่ผ่านมันสิรอดหรือบ่รอดครับเพราะว่า YouTube ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยกล้าเว้าครับกล้าเว้าเบื้องลึกขนาดนี้ครับ มันก็เป็นดาบสองคมครับก็คือว่า จังผมบอกให้ฟังนี่เขาก็ว่าผมติผมวิจารณ์ หรือว่าดูถูกอาชีพเจ้าของอันนี้เฮาเว้าแม้กระทั่งรายได้ว่ามื้อนึงเหลือจักบาทจักบาทครับเว้าให้ฟังเบิดครับ กับบางคนก็คิดว่าเอาเงินแสนมาแลกเงินร้อยเงินพันนี่นะครับเงินล้านมาแลก บางคนก็คิดจังซี่ก็หลายคนก็เขานำเสนอเขาบ่กล้าเว้าจุดนี้เพราะว่า เขาย้านนั่นแหละย้านมันบ่ถูกใจคนฟังคนเบิ่งนี่แหละ บางทีมันก็เป็นสไตล์ของเขาเขาบ่มักเว้าในสิ่งที่นี่ อันนี้ผมก็เลยขอฉีกขอต่างไป เว้าในสิ่งที่เจ้าบ่เคยรู้เจ้าคิดว่ามันดีเรื่องดีน่ะมันอยู่ในใจหมู่เจ้าอยู่แล้ว ข้อดีของมันน่ะ มันก็เป็นคือจังเจ้าวาดฝันอยู่แล้วครับข้อดีน่ะข่อยบ่จำเป็นต้องบอกดอกว่ามันดีบ่ดี ข่อยสิเว้า ผลเสียหรือว่า ข้อแตกต่างในทางลบให้ฟังจังซี่นะ เพื่อว่าให้หมู่เจ้าฉุกคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่ง คันเจ้าข่อยว่าดีเบิดหมู่เจ้าก็ว่าดีนำ หมู่เจ้าก็บ่ได้สังเกตบ่ทันสังเกตว่า มันสิเป็นจังซั่นจังซี่บ่จังซี่นะ นั่นแหละครับก็เลย ขอฉีกขอแตกต่างไป ต่างๆนานา แต่ว่าหมู่ข่อยปิดกั้นผมนี่ อาศัยว่าเว้าให้ฟังจนหลอนล่ะครับแม่นบ่แม่นก็แล้วแต่หมู่เจ้าครับสุดท้ายก็เงินเจ้าครับเงินของคุณชีวิตของคุณนะครับคุณดูแลเอา บริหารเอาจัดการเอา รอดบ่รอดมันก็เรื่องของคุณ เฮาก็มีแค่หน้าที่แนะนำหรือว่า ก็ง่ายว่าเฮ็ดคลิปไปตามสไตล์ผมนี่แหละครับเนาะ คลิปคู่มือนี่ถ้าว่าเว้าก็บ่มีคนเบิ่งดอกบางคนก็บอกว่าให้ ถ้าเงียบๆบ่ต้องเว้า บ่ต้องไปกระแสะไผบ่ต้องไปแซะนั่นแซะนี่ครับ คนคู่มือผมสิบอกให้คนมักเรื่องดราม่ามักเรื่อง โซโลมักเรื่องชาวบ้าน มักให้อะไรที่มันเป็นกระแสครับ เฮ็ดหยังที่มันเป็นกระแสอยู่ก็คือว่าเอาง่ายๆว่า จังทายลุงพลนี่มันประโยชน์อิหยังขึ้นมาครับมันบ่ได้มีประโยชน์หยังครับลุงพลบ่ได้สร้างชาติสร้างประโยชน์ให้ ประเทศชาติเด้ครับ ทำไมคนถึงติดตามเป็นหยังคนคือเบิ่ง เฮายิ่งทายยิ่งเอ่ยถึงยิ่งเว้ามันก็เป็นกระแสครับ มันก็เป็นเรตติ้งครับเขาเอิ้นเรตติ้งแม่นบ่ล่ะ ก็เฮ็ดให้คนมาสนใจในสิ่งที่เฮานำเสนอไป แต่ทำไมยูทูบเบอร์บ้านกกอกบ้านหยังเขาก็ไปเฝ้าข้างในครับก็เขาได้เงินครับ บางทีเขาบ่ได้สนดอกว่ามันสิไร้สาระมีสาระคือหยังแต่ว่า เขาฮู้ว่าเฮ็ดสิ่งนี้แล้วหมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าสนใจครับนี่ ผมก็เลย ลองผมเว้าดีๆมั้งครับเว้าดีๆย่องๆจักคันมั้งมีไผมาเบิ่งผมดอกครับจน FC บอกว่าเจ้าเฮ็ดดราม่านั่นดีแล้วว่าซั่นคนมักมาเบิ่งแต่ว่า มันก็เสี่ยงนะครับผมถูกด่าครับบอก FC มาวิจารณ์นั่นนั่นนี่เนี่ยโอ้ยมันก็บ่แม่นแนวอย่าให้ติให้วิจารณ์เลยเถอะว่าซั่น ข้อเสียเฮาก็หลายผลลบเฮาก็หลาย เว้านั่นเว้านี่บ่ถูกใจเขาก็ด่าผม บางทีไปนั่นไปนี่เขาก็ติก็ว่าเขาก็ด่า เพราะว่าหยัง เฮาไปเว้าในสิ่งที่คนบ่อยากฟังครับ เชื่อว่า หลายคนบนโลกใบนี้ครับรับความจริงบ่ได้ครับบ่ชอบความจริงครับ ความจริงเฮ็ดให้คนรับบ่ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า <laughs> ความจริงมันบ่ฆ่าเจ้าครับ แต่คนเว้าความจริงครับมันสิถูกฆ่าครับนี่ครับ เว้าความจริงสิถูกฆ่าจังครับเห็นบ่ฆ่าปิดปากครับนี่ มึงอย่าเว้ากูสิเสียหาย บางทีเขาก็ต้องการให้เขาฮู้ เขาฮู้ในด้านดีของเขาด้านลบเขาด้านบ่ดีเขาบ่อยากให้เจ้ารับรู้แต่ข้อยไปเว้านั่นแหละครับ สุดท้ายก็เป็นการ จังได๋ล่ะ หมิ่นประมาทครับเว้าจาให้ทำให้เกิดความเสียหายนั่นแหละครับ ทุกคนบ่มักเรื่องจริงครับ ทุกคนมักนิทานเรื่องแต่งครับก็คือ เรื่องที่มันเกิด กับโลกใบนี้ครับกับเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาครับ เดี๋ยวนี้ก็ นินทาเรื่องการเมืองเรื่องหยังกันหลายครับมีแต่ปกป้องสถาบันครับ อันนี้ผมก็ บ่ได้อันนี้ครับ บ่ได้ซีเรียสตรงไหนแล้วแต่บุคคลครับซุมื้อผมว่าไผสิประท้วงก็ประท้วงไป คู่มื้อหาแนวใส่ปากเจ้าของครับเบิ่งครอบครัวเจ้าของ ลูกเมียเจ้าของพอแล้วครับ ประท้วงไปมันก็บ่มีประโยชน์ครับ คันบางคนก็ไปคิดเห็นแสดง เห็นต่างนี่ก็ผิดครับนี่ เขาก็สิจอบด่าจอบหยังเฮา อันนี้แล้วแต่เลยครับผมบ่มัก ผมบ่มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงบ่มีเสื้อดำ ผมอยู่จั่งใดก็ได้ กะ สุดท้ายครับเศรษฐกิจดีบ่ดีก็ ว่าง่ายๆว่า เว้าซื่อซะผู้ใดเป็นนายกอ่ะก็คือเก่าล่ะครับบ่ต้องไปเว้าการเมืองหรอกครับ ผู้ใดเป็นนายกเฮาก็ได้ทำมาหากินคือเก่า บ่แม่นว่าชีวิตเฮาสิดีหยังขึ้นเลยครับมันเข้ามามันก็โกงกินหมดทุกคนนั่นแหละครับ แล้วก็ทุกคนแย่งชิงกันเพื่อหยังครับแย่งชิงอำนาจครับเงินทั้งนั้นครับดิ้นรนกันทุกมื้อ อำนาจและเงินเท่านั้น ที่คนแย่งชิงกัน อยากจะเป็นอยากได้อยากดีอยากดังอยากเด่น มันบ่มีผู้ใดว่าสิมากราบอยากรับใช้เฮาอยากจริงใจดอกครับถ้ามันบ่มีเงินมีผลประโยชน์มีผลตอบแทนเข้ามา ทุกคนจะบ่ดิ้นรน ทุกคนสิบ่ฆ่ากัน ไผเขาสิมาเฮ็ดงานให้เจ้าซื่อๆถ้าผลประโยชน์มันบ่หลายทุกคนบ่ดิ้นรนกันคันนี้ คนต้องตายไปเท่าใดล่ะครับนี่แค่เขาว่าอำนาจกับเงินครับ มีหลายก็เอาไปนำบ่ได้แล้วครับ เจ้าเก่งส่ำไหนเจ้าก็แพ้สัปเหร่อคือเก่าครับ เจ้าสิวิเศษมาไสๆ เงินเจ้าอย่าว่าเอาติดตัวไปเด้อครับเงินที่เจ้าได้นะครับเสร็จสัปเหร่อเบิดครับ สัปเหร่อเอาเงินเจ้าไปเบิดครับเหลือแต่เงินในปากนั่นให้เจ้าอมครับเขาเผาแล้วมันก็อยู่ในพระธาตุอยู่ในสังกะสีเก่าครับเงินที่ปากผีนั่นนะครับ สุดท้ายเจ้าก็ยังไปบ่ได้คือเก่าครับ ถ้าคนคิดจุดนี้ได้ผมว่ามันก็สิดีนะ เอาง่ายๆหรอก มันบ่มีผู้ใดหรอกครับบ่คอร์รัปชันคู่มื้อนี่ มันเป็นวัฏจักรครับมันเป็นกงจักรกงเกวียนครับ บ่ต้องมีไผมาดิ้นรนเลยว่าสิบ่ โกงบ่กิน เป็นไปบ่ได้ครับ มีแต่ตาสีตาสานี่แหละครับมีแต่สิถือเขาโกงครับ คนน่ะคันขึ้นอยู่ว่ามีอำนาจคันว่าอยู่เหนือคนจังหน่อยครับก็จอบแต่สิโกงกันครับ ได้นิดได้น้อยก็เอาครับเพราะเป็นกระแสครับคือเอิ้นว่าโกงได้ เว้าหลายกับหมู่เจ้าสิเบื่อสินายครับเอ้าเสื้อดอกเว้าไปซะละแต่บ่มีคนเบิ่งคนฟังบ่มีเก่าละครับ สุดท้ายก็ บางคนก็ว่า คลิปที่ยอดวิวดีๆก็คือว่าไร้คลิปไร้สาระนะครับคลิปที่พยายามเฮาเว้าให้มันมีสาระคนก็บ่เบิ่งกันดอกครับ เขาเบื่อหน่ายครับเขาเบื่อสิ่งที่ไร้สาระ ก็ลองเบิ่ง YouTube แต่ละช่องครับมีแต่ช่องบ่เป็นตาสิแตกครับช่องแกล้งกันช่องหยังไปคนเบิ่ง ช่องขำขันเฮฮาครับ สาระครับอันนี้คนบ่ค่อยสนใจกันดอกครับ เพราะว่าซุมื้อคนมันเครียดมันซีเรียส เขาบ่ค่อยอยากเบิ่งเรื่องหยังแบบนี้กันดอกครับผมก็เว้าไปซั่นล่ะครับ คิดว่ามันโก้ก็เว้าไปซั่นนะเฮาก็คิดว่ามันเท่นะมาเว้าไปเจ้าว่า เนาะ เจ้าของรถเขาก็มาแล้วครับ เขาได้ถ่ายหลายคลิปแล้วเขาพอใจแล้ว แต่เขาบ่ได้เฮ็ด YouTube นี่เขาบ่ลงจากรถนี่ผู้บ่าวใหญ่นี่ นี่ครับเขาขึ้นมารถเขาเสียหายไปเลยนี่รูปสาเขาแหว่งไปเบิดเลยนี่ เอาพอๆกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ